คุณผู้ชมคะสำหรับความตื่นเต้นนะคะของคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะวุ้นเชื่อว่าตลอดระยะเวลาที่กำลังตั้งครรภ์นะคะและคุณแม่หลายๆคนเนี่ยคงจะได้สัมผัสถึงการอัลตราซาวด์มาโดยตลอดนะคะก็จะทำให้เห็นพัฒนาการของลูกน้อยนะคะที่อยู่ในครรภ์มาเป็นระยะเลยนะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะทางการแพทย์ค่ะมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะที่จะช่วยให้เห็นใบหน้าของลูกน้อยได้ชัดขึ้นนะคะรวมถึงจะได้เช็คความผิดปกติของเด็กในครรภ์ด้วยนะคะนั่นก็คือการอัลตราซาวด์แบบ 4D HD นั่นเองค่ะวิธีนี้นะคะจะแตกต่างกับอัลตราซาวด์แบบทั่วไปยังไงนะคะวันนี้วุ้นมาคุยกับคุณหมอแล้วค่ะที่โรงพยาบาล Vejthani เดี๋ยวไปเจอกับคุณหมอกันเลยค่ะ ช่วง108สุขภาพ37องศา ค่ะแล้วตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับนายแพทย์ภูมิพรอัจฉรารัตนโสภณนะคะซึ่งเป็นสูตินรีแพทย์เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะก่อนอื่นถามถึงความเสี่ยงนะคะจากการตั้งครรภ์จริงๆแล้วมีปัจจัยอะไรบ้างคะ
ครับผมสำหรับความเสี่ยงคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะครับเรามีความเสี่ยงตั้งแต่ประวัติทั้งตัวเขาเองทั้งครอบครัวเขาทั้งอายุเขานะครับหรือโรคประจำตัวที่คุณแม่มีก็เป็นความเสี่ยงที่คุณแม่จะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดคุณแม่ตั้งครรภ์ทั้งหมดนี้นะครับคุณแม่อาจจะต้องให้ประวัติคุณหมอในการเล่าถึงประวัติถึงโรคประจำตัวหรือประวัติการคลอดหรือว่าแม้แต่ประวัติครอบครัวว่ามีโรคประจำตัวหรือโรคในครอบครัวอะไรบ้างพวกนี้จะเป็นความเสี่ยงครับ
อย่างนี้การตั้งครรภ์ช่วงไหนที่เขาบอกว่าอันตรายที่สุดคะ
จริงๆการตั้งครรภ์เนี่ยตลอดการตั้งครรภ์ก็ถือว่าอันตรายช่วงที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นช่วงที่คุณแม่ในการช่วงที่เข้าระยะคลอดครับจะเป็นช่วงที่ คุณแม่อาจจะมีความเสี่ยงและน้องเองก็จะมี
เดือนที่ 7เดือนที่ 8เนี่ย
ใช่ครับผมเดือนที่7เดือน8ตลอดจนช่วงเวลาที่คุณแม่จะเบ่งคลอด
ถ้าพูดถึงการอัลตราซาวด์เนี่ยนะคะสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่างๆได้หรือเปล่าคะ
ครับผมสำหรับการอัลตราซาวด์เนี่ยจริงๆแล้วเปรียบเสมือนตาของหมอสูติแพทย์นะครับเพราะว่าการที่เราอัลตราซาวด์เราสามารถเห็นทั้งโครงสร้างมดลูกที่คุณแม่ตั้งครรภ์รวมถึงความสมบูรณ์หรือความปกติหรือผิดปกติของเด็กที่อยู่ในครรภ์ได้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเรารู้ความผิดปกติต่างๆหรือความเสี่ยงของคุณแม่ไม่ว่าบางคนคุณแม่อาจจะมีโรคที่เกาะต่ำก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงหรือแม้แต่จำนวนเด็กมี2คนเป็นแฝดก็เป็นความเสี่ยงครับ
แล้วการอัลตราซาวด์มีกี่แบบคะและแต่ละแบบนี้แตกต่างกันยังไงบ้าง
สำหรับการอัลตราซาวด์ปัจจุบันมีทั้งการอัลตราซาวด์แบบ2มิติ3มิติ4มิติแล้วก็ปัจจุบันล่าสุดก็จะเป็น4มิติ
ค่ะ
HD ครับ
และสำหรับการอัลตราซาวด์แบบ 4D HD นี้เป็นยังไงคะ
สำหรับ 4D HD นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้เราสามารถวินิจฉัยทารกในครรภ์ได้แม่นยำมากขึ้นดูความผิดปกติได้ชัดเจนมากขึ้นกว่า 4D ธรรมดาครับฉะนั้นในเมื่อประโยชน์ที่มันเพิ่มเข้ามากับเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมเข้ามาทำให้เราสามารถพูดอย่างมั่นใจให้คุณแม่ในการวินิจฉัยโรคต่างๆได้ชัดเจน
แล้วควรจะมาช่วงเดือนที่เท่าไหร่คะถึงจะดีที่สุด
ปกตินะครับการอัลตราซาวด์ 4D 2D 3D จริงๆสามารถทำได้ตลอดอายุครรภ์ครับแต่ช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการทำก็อยู่ในช่วงประมาณสัก5เดือนกว่าถึงประมาณ7เดือนกว่าครับ
นี้ฝากถึงวิธีการดูแลตัวเองสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะว่าจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษยังไงแล้วก็ด้านไหนบ้าง
ครับผม สำหรับคุณแม่ที่มีการตั้งครรภ์นะครับหมอแนะนำว่าควรจะมาพบคุณหมอตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์นะครับการตั้งครรภ์เนี่ย อย่างที่เราคุยกันแต่แรกประวัติสำคัญสุดนะครับโรคประจำตัวที่คุณแม่มีหรือว่าประวัติทางครอบครัวหรือกรรมพันธุ์ต่างๆคุณแม่สามารถคุยกับคุณหมอได้คุณหมอก็จะแนะนำการตรวจวินิจฉัยที่ดีที่สุดในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือดการอัลตราซาวด์หรืออัลตราซาวด์ 4D HD ครับพวกนี้จะเป็นองค์ประกอบรวมๆกันที่ทำให้คุณแม่มีการตั้งครรภ์ได้น้องที่สมบูรณ์และก็ปลอดภัยที่สุดครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับการอัลตราซาวด์แบบ 4D HD นั่นเองนะคะซึ่งก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะได้เห็นพัฒนาการของลูกนะคะตลอดระยะเวลาการตั้งครรภ์นะคะรวมถึงจะได้เห็นใบหน้าของลูกได้ชัดเจนขึ้นด้วยแล้วก็จะได้เช็คความผิดปกติของเด็กในครรภ์ด้วยนะคะที่สำคัญอย่างที่คุณหมอบอกไปนะคะวิธีการดูแลตัวเองในช่วงตั้งครรภ์นะคะก็ทำตามอย่างที่คุณหมอบอกนะคะจะได้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะสำหรับนายแพทย์ภูมิพร อัจฉรารัตนโสภณนะคะสูตินรีแพทย์เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ที่มาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Vejthani Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทาง มาตรฐาน JCI